อันนั้นวันนี้พลเอกสนธิออกมารับแล้ว ว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างปัญหาที่ตัดสินใจทำรัฐประหารวันนั้น แล้วการตัดสินใจทำรัฐประหารวันนั้น ก็เกิดความล้มเหลวในการบริหารจัดการประเทศก็คือไม่ทำการปฏิรูปประเทศนี่คือจุดอ่อนของคณะรัฐประหารในชุดนั้น ปัญหาก็เลยคาซังคาราคาซังมาวันนี้กลับมาที่พรรคการเมืองใหม่ ไม่ไปไกลเดี๋ยวจะหาผมไปออกทะเล ก็ต้องออกทะเลบ้างนะฮะบางทีแม่น้ำมันก็ไม่มีทางออกครับพ่อแม่พี่น้องครับ กรณีพรรคการเมืองใหม่ก็เช่นเดียวกันครับ นะ เสร็จแล้ว การแก้ปัญหาด้วยระบอบประชาธิปไตยในวันอาทิตย์ ผมคิดว่าสวยงามมาก แน่นอนมีการโต้แย้งกันบ้างมีการโห่ฮาโห่ฮากันบ้าง ใช่ไหมแล้ว ไม่มีใครจัดตั้งใครไป ใช่หรือเปล่าพ่อแม่พี่น้อง จำได้ไหมคืนวันเสาร์เนี่ย ผมไปได้ข่าวมาว่าพี่น้องพันธมิตรที่อยากจะให้พรรคการเมืองใหม่มีนโยบายโหวตโน มีอาการเบื่อพรรคการเมืองใหม่จะไม่ไปกันใช่หรือเปล่า แล้วถามหน่อยว่า เมื่อผมมาพูดเป็นเหตุเป็นผลบอกขอให้ไปกันในฐานะสมาชิกพรรคการเมืองใหม่จะต้องไปแสดงความคิดเห็นในกระบวนการประชาธิปไตยแล้วอย่างนี้จะเรียกว่าเฒ่าแก่สั่งได้อย่างไรใช่หรือเปล่าเออ พูดอย่างนี้มาดูถูกพี่น้องพันธมิตรนี่ใช่หรือเปล่าอ่า ครับเอาละผมก็อธิบายความไปเมื่อคืนนี้สยืดยาวแล้ววันนี้ก็พูดไม่ต้องยืดยาวถึงขนาดนั้น ประเด็นที่ผมจะพูดต่อก็คือว่า เมื่อวันอาทิตย์ ได้มีการโหวต มีคนไปร่วมประชุมประมาณพันคนนะฮะ แล้วจะบอกว่าก่อนที่มีการ ประชุม พี่น้องที่ไหนมาเอ่ย
ยะลา
อ๋อยะลายะลา พี่น้องยะลาก็เหนื่อยนะครับ เผชิญกับสถานการณ์วิกฤต นะครับมีระเบิดแทบจะเป็นรายวัน มีการ
ถ้าผ่าตัดมะเร็งเสียตอนนั้นตอนนี้ก็จะดีขึ้นเยอะ นะครับเมื่อท่านไปทำตอนนั้นแล้วปัญหาเวลาเนี้ยค้างคามาถึงพวกเราและไอ้ความเน่าเฟะไอ้มะเร็งเนี่ยมันลามมาไปเยอะแยะ นักการเมืองชั่วนี่มากเหลือเกิน แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไร มันกระทบถึงผมตรงที่ว่าเขาพระวิหารหรือว่าชายแดนของผม เวลานี้มันต้องพึ่งนักการเมืองซึ่งผมหนีไม่พ้น นะแล้วนักการเมืองก็คุมทหารแล้วพูดแล้ววนไปวนมาก็เป็นวนอยู่ในกระมังคือว่าอะไรฮะต้นเรื่องของเรื่องคือเราต้อง บริหารนักการเมืองก่อนแล้วอันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาแล้วผมขอโอกาสกาลเทศะที่เหมาะสมขึ้นแสดงความคิดเห็นต่อไปครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์วีรพันธ์มาลัยพันธ์นะครับ อาจารย์เทพมนตรีครับกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาได้ออกแถลงการผ่านเว็บไซต์ เผยแพร่จดหมายประท้วงที่ยื่นต่อสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับ โดย เขาอ้างว่านะครับมีการล่วงละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาโดยไทยนะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า นาที มีเครื่องบินของกองทัพไทยสองลำล่วงล้ำเข้ามาในน่านฟ้าบริเวณปราสาทตาเมืองธมและตาควายของกัมพูชา ของกัมพูชานะครับต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีกองทัพไทยเปิดฉากยิงกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรเข้ายังพื้นที่บ้านโคกมอนจังหวัดอุดรมีชัยห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่มีพลเรือนอยู่อาศัยหนาแน่น โดยทางการกัมพูชายังคงยืนยันสิทธิ์ในการป้องกันอธิปไตยและบูรณภาพเหนือดินแดนของกัมพูชานะครับนี่คือแถลงการผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาเป็นจดหมายประท้วงที่ยื่นต่อสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญนะครับครับเชิญครับอาจารย์เทพมนตรีครับ
ครับต้อง ขอบคุณคุณเติมจาก อาจารย์วีรพันธ์แล้วก็ อาจารย์พิภพด้วยนะครับที่ขัดตาทัพครับ
ครับอาจารย์ทำได้ครับแป๊บเดียวครับ
ครับเชิญครับ
เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนสศลากไก่นะครับสศลากไก่แปดสามสี่เก้าสศลากไก่แปดสามสี่เก้ากทนะครับให้เลื่อนรถของท่านด่วนครับครับเชิญครับอาจารย์เทพมนตรีครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านนะครับ สมเด็จฮุนเซนบุญราณีน้องบุญมานา และบายนทีวีครับ คือ สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ย ความจริงแล้วผมสัญญาไว้กับ หน่วยทหารพรานเอาไว้ด้วย แต่ว่าผมได้พยายามเลือกภาพ ที่เพื่อจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น ทั้งปราสาทตาเมืองธมและปราสาทตาควายอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เปิดเผย เพราะคณะของเราเป็นคณะแรกที่ได้เดินทางไปที่นั่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกิดจากการที่ เจ บี ซี ไปประชุม แล้วเกิดไปแบ่งปราสาทตาควายให้กับกัมพูชาไปครึ่งหนึ่ง โดยความสำคัญผิดคิดว่าสันปนานั้นคือกลางตัวปราสาท เพราะฉะนั้น ผมก็จะไล่เรียงไปนะครับก็อาจจะขอใช้เวลานิดหนึ่งพอดีตอนแรกเนี่ยมันเสร็จแล้วลืม ดันไปแบบไม่เซฟ มันหายไปเลยพอดีอาจารย์วีรพันธ์ใกล้พูดจบพี่พิภพเดินเข้ามาผมเลย โชคดีไปครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพราะนั้นต้องพูดโดยที่ไม่มีภาพนะฮะ อ่ะ อย่างนั้นเริ่มเลยครับภาพแรกครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไม่ทราบว่าโอเคครับ มันอิงเอียงนิดนึงครับ คือภาพนี้เนี่ยเป็นภาพเปรียบเทียบเส้นเขตแดนบนแผนที่ปักปันเขตแดนระหว่างอินโดจีนกับสยามก็คือแผนที่สองระวางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือระวางโขง อยู่ทางด้านขวาของพ่อแม่พี่น้อง ขวานะฮะ ส่วนทางด้านไปทางซ้ายที่อยู่วงกลมๆนั้นเนี่ย ถัดจากตรงนั้นไปเนี่ยเป็นระวางดงรัก เป็นแผนที่โบราณแต่ว่าเมื่อเทียบกับแผนที่ของฝ่ายทหาร อันนี้ทหารทำนะครับ กองกำลังสุรนารี ไม่ใช่ผมทำ ทหารนั้นเขาก็ห่วงใยพื้นที่ ในบริเวณสีแดงทั้งหมดที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนั้นเป็นพื้นที่ที่เราจะเสียให้กับกัมพูชา แล้วกัมพูชาอ้างสิทธิ์ว่านั่นคือดินแดนของประเทศไทย ผมพูดชัดที่สุดนะครับตอนนี้กัมพูชาอ้างสิทธิ์ว่าพื้นที่สีแดงทั้งหมดนั้นเป็นดินแดนของกัมพูชาแต่แท้ที่จริงแล้วก่อนมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เป็นพื้นที่ของไทย ผมพูดชัดมากนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านนายกจะโต้แย้งเนี่ยเชิญอภิปรายร่วมกันบนเวทีนี้ผมก็โอเคนะเว้นแต่ท่านนายกจะไม่กล้า ผมคิดว่าท่านนายกไม่กล้าฮะเพราะตอนนี้มันจะเป็นฤดูเลือกตั้งฮะ ท่านมาปุ๊บท่านตกเวทีแน่ครับ ตัวตัวกับท่านนายกก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ถึงขนาดต้องมีปานเทพด้วยไม่ต้องก็ได้ครับเอาเทพมนตรีพอแล้วครับ ทีนี้เนี่ยคราวที่แล้วให้พ่อแม่พี่น้องดูอันนี้แล้วเนี่ยมันไม่สะใจครับ ลุงจำลองก็เป็นแรงบันดาลใจฮะ ต้องขอปรบมือให้ลุงจำลองว่าให้เอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาทาบดูซิว่า เราเสียไปเท่าไหร่ทหารเขาทาบไปครับแต่มันเป็นเอกสารลับพอดีได้มา ผมก็เลยไม่ต้องไปทำงานฮะ นี่ฮะ เราต้องเสียไปประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตารางกิโลเมตร เฉพาะ พื้นที่ตั้งแต่บุรีรัมย์ไปถึงอุบลราชธานีไม่รวมอุทยานแห่งชาติ อีกเจ็ดแห่ง นี่คือ ภาพแสดงโดยทหารกองกำลังสุรนารีครับไม่ใช่เทพมนตรีครับเพราะฉะนั้นท่านนายกดูนะฮะว่าท่านนายกใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กอดกันเข้าไปเนี่ยกัมพูชาอ้างเสร็จพื้นที่เหล่านี้เนี่ย ฉายนานๆฮะท่านนายกจะได้รู้ว่าที่กัมพูชามาตีเราทุกวันนี้เนี่ยเพราะเขาต้องการอ้างสิทธิ์ของเขาอย่างเต็มที่ในแผนที่แค่สองระวางนะพ่อแม่พี่น้อง คือระวาง ที่เรียกว่า number หก กับ number ห้า number หกก็คือพื้นที่ตอนที่หกครับ อันได้แก่เขาสัตโสมปราสาทพระวิหารและภูมะเขือ พื้นที่ตอนที่ห้านี้ก็ไล่ลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสองพื้นที่นี้ที่อยู่ใน เจ บี ซี เนี่ย กัมพูชาจะได้ไปรวมเนื้อที่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตารางกิโลเมตร คิดง่ายๆประมาณ แปดหมื่น กว่าไร่ ตารางกิโลเมตรหนึ่งเนี่ยก็คือ หกร้อยยี่สิบห้าไร่ นี่คือผลพวงจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่ยอมให้เอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาบรรจุเอาไว้แล้วเป็น เอ็ม โอ ยู ที่เถื่อนและมีแผนที่ที่เก๊ครับ อันนี้ชัดเจนครับพ่อแม่พี่น้องเราพูดกันมาหลายรอบแล้ว แต่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าสองระวางนั้นเป็นปัญหา ระวางโขงครึ่งระวางฮะเพราะไอ้ครึ่งระวางอยู่ที่ลาวฮะเราไม่นับ ส่วนระวางดงรักเนี่ยที่อยู่ในแผนที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันใช้ได้ประมาณแค่ครึ่งระวางครับคือบริเวณปราสาทพระวิหารครับเพราะถ้าเกิดกัมพูชาใช้แผนที่ดงรักทั้งหมด เอามาเรียกร้องต่อยูเนสโกกัมพูชาก็ใช้แผนที่เถื่อนครับพ่อแม่พี่น้องโดยดุษฎีของตัวเอง มันทั้งเก๊ฝ่ายเราและมันทั้งเถื่อนฝ่ายมัน เพราะมันไปขัดกับรัฐธรรมนูญของกัมพูชาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่ใช้เพียงแค่แผนที่หนึ่งต่อหนึ่งแสนในการแบ่งเขตระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่เวลาที่เราไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เสร็จเนี่ยกัมพูชารู้แก้วฮะว่าเราหลงกลเข้าไปแล้วครับใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนและกัมพูชาคิดว่าเดี๋ยวเราจะรู้ว่าในรัฐธรรมนูญของเขานั้นใช้เพียงแผนที่หนึ่งต่อหนึ่งแสนกัมพูชาเลยไปแก้ตอนท้ายของรัฐธรรมนูญกัมพูชาครับไปเพิ่มเติมว่าแผนที่หนึ่งต่อหนึ่งแสนในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญกัมพูชาในปีหนึ่งเก้าเก้าสองซึ่งอันถักมาใช้มาทำให้เนี้ย มันก็คือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่ไทยได้ทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับเขานั่นเองครับ อันนี้คือมันเป็นเกมกลรวงของศรีหนุกับนายโบราทัศน์ซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของราชวงศ์ของศรีหนุครับพ่อแม่พี่น้อง มันมีความซับซ้อนเรื่องนี้ฮะเราต้องไปล้วงไปควักออกมาฮะแต่รัฐบาลนี้ไม่เคยฟังเราครับพ่อแม่พี่น้อง พื้นที่ที่ สุรนารีกองสุรนารีได้รายงานไปก็คือพื้นที่ที่มีปัญหาหกจุดนี้เดี๋ยวผมค่อยๆไล่เรียงทีละจุดแล้วแม่ทัพเยิ้มต้องรับผิดชอบนะ แต่พื้นที่วันนี้ที่พูดคือคือตาเมือนทม ตาเมือนโต๊ดและก็ตาเมือน อันนี้เป็นรายงานของกองกำลังบูรพาไอ้กองกำลังสุรนารีก็เป็น รูปเก่าๆครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ผมไปเนี่ยปีห้าสาม ที่ผ่านมานี้ นี่คือปราสาทตาเมือน หรือที่เราเรียกว่า บ้านมีไฟที่ผมพูดเมื่อวานนี้ อยู่บริเวณกลุ่มปราสาทตาเมือนธมเนี่ย นี่คือรถบัสของพวกเรา เราไปเมื่อปีห้าสามเนี่ยครับสดสดร้อนๆครับแล้วเราเชื่อว่าเราเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวที่เข้าถึง จุดยุทธศาสตร์สำคัญของฝ่ายเราแต่ผม ไม่เอามาให้แสดงให้เห็นเพราะเดี๋ยวเขมรมันเล่นงานพี่น้องทหารของเราได้ เอาเป็นว่าบางจุดเท่านั้นเองครับ นี่คือที่เราไปบริจาคกันเราไปสองรอบครับ เราไปรถบัสแดงรอบหนึ่งเราไปรถบัสเล็กๆรอบหนึ่งแล้วก็มีพี่น้องทหารพรานหน่วยนี้นะครับที่กำลังประจนกับเขมรอยู่เนี่ยกำลังปะทะกันเนี่ยตรงบริเวณนี้ครับคือสมรภูมิครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือผมนั่นแหละ กับเพื่อนๆนะในฮาแก๊งที่พ่อแม่พี่น้องไปซื้อเสื้ออะไร เนี่ยนี่กุ๊กฮาแก๊งนะ ก็มีทหารมารอมารับนะฮะ และก็นี่คือสภาพที่อยู่ของทหารนะพ่อแม่พี่น้อง ดูสิฮะ ดูแม่ทัพเยิ้มฮะกุนเชียงก็ไม่ให้กินครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่า เมื่อเมื่อสองวันที่แล้วที่ผมไปมาผมไปซื้อกุนเชียงถูกไหมฮะเมื่อวานที่ผมเอากุนเชียงมาแสดงใช่ไหมครับ หน่วยเหนือได้รายมาไล่รายงานมาอันนี้เป็นลักยมฮะ ลักยมรายงานมาว่ากุนเชียงที่อาจารย์ให้กับทหารนั้นได้ทอดให้ทหารได้กินในแนวหน้าแล้วครับ สภาพที่อยู่ของพ่อแม่พี่น้องที่เป็นของทหารของเราฮะทหารพรานฮะดูฮะอยู่อย่างเงี้ยฮะ กินกลางดินนอนกลางดินกินกลางทรายครับ นี่คือจุดสำคัญฮะ หลักเขตที่สมมุติว่าคือหลักเขตที่ยี่สิบสาม ที่กัมพูชากับไทยในกระบวนการ เจ บี ซี บอกว่ายังตกลงกันไม่ได้ หลักนี้เป็นหลักของเราที่ตั้งอยู่ตรงหน้าผาครับ และพ่อแม่พี่น้องเห็นบังเกอร์ข้างหลังไหมฮะถัดจากบังเกอร์ไปนั่นคือหน้าผาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเขตที่ยี่สิบสามของเรานั้นตั้งอยู่ตรงนี้เราต้องใช้ บันทึกวาจาและบันทึกวาจานั้นเส้นเขตแดนของเราอยู่ที่ขอบหน้าผาคือสุดบัง